สวัสดีครับ อั๋นอีซูซุครับวันนี้ก็ ต้องบอกก่อนว่าเป็นรุ่นพิเศษอีกแล้วแล้วก็อยู่ในที่ที่พิเศษและที่ที่ฮอตที่สุดก็เนี่ยแหละฮะร้านน้ากมลธัญบุรีคลอง 6นี่เองแล้วก็อันอยู่กับเจ้า All New Isuzu Mu X 1 คันเดี๋ยวผมจะพานะมาแนะนำว่า น้าได้ทำอะไรไปบ้างนะ เจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ มิวเอ็ก
All New Isuzu Mu X หล่อเลย
โอ้โห โอ้หล่อเลยลำนี้ค่อนข้างที่จะจัดเต็มครับ น่าจะมีช่วงล่างด้วยเนาะ
ช่วงล่างด้วย
น่าจะเป็นตัว PROFENDER ครับ หน้า Queen Series หลัง Mickey Black Sub Tank แต่มองไปแล้วหล่อๆคุณมันหล่อตรงที่ฝาป่ะ
ใช่ครับ ฉ่ำเลย
เอ
ฉ่ำใช่
อ คือจริงๆแล้วครับ จริงๆแล้ว step รถอีซูซุนะ ไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือว่าเป็นมิวเอ็ก
ครับ
ฝาบานเดียวก็หล่อละ
ฝาบ้านเดียวหล่อเลยใช่ใช่
หล่อเลยจริงๆแล้วมันมองดูหน้าตา
เปลี่ยนมิติเลยอ่ะใช่
หน้าตามันก็ดูสวยอยู่แล้วลำนี้ตัววันนี้นะครับ ก็เป็นตัว TE37 เทากันนะฮะเขาเรียกว่าเทากันแล้วกันตัวนี้น่าจะเป็นตัวหยอดแดงอ่ะยางก็เป็นยางโตโย
เป็นสีเทา ครับผม
AT3 ยางโตโย AT3 ข้อดีมันดียังไงครับ ก็คือยางโตโย AT3 ก็คือมันจะตอบโจทย์กับรถ PPV หรือว่า SUV ครับ เพราะว่า ดอกยางมันจะกลับได้ซ้ายขวา แล้วก็ตัวนี้ค่อนข้างที่จะรีดน้ำดี
ครับ
รีดน้ำดีมากครับ
ครับ
การขับจะไม่ย้วยสำหรับโตโย AT3 นะ
นี่นิยมเลยล่ะที่ใส่ PPV นะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
กลุ่ม PPV
ก็เป็นยาง ญี่ปุ่นครับ Make in Japan นะ
เอาอุ้ย
ส่วนในเรื่องของด้านหน้านะก็ทำเป็นโช้คหน้า Queen Series นะฮะ เป็น strut ปรับเกลียวนะฮะทางหน้าปรับ 16 ระดับ โหลดมาหน้า 1.5 1.5 ปรับโหลดด้วย
ปรับโหลดด้วยคันนี้ปรับโหลดด้วย 1.5 ด้านหน้า
ส่วนในเรื่องหลังก็น่าจะเป็นตัว Mickey Black Sub Tank ครับโหลดพร้อมสปริงนะฮะ โหลดก็คือ 2 นิ้วครับ
เป็น2 นิ้ว
สเต็ ปแบบนี้ หลายๆคนมองอาจจะว่าเฮ้ยปุ๊บจะติดไหมปุ๊บเพราะจริงๆแล้วตัวนี้ไม่ติดแน่นอนครับ เพราะว่าเราถูก test มาแล้วนั่ง 7 ที่นั่งสบายมากแน่นอน
ใช้งานได้เต็มที่7ที่นั่ง
ใช้ได้เลยครับ
สบาย
ลุยได้เลยพูดง่ายๆ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยโหลดแล้วมันจะติดไหมไม่ติดครับ คือจริงๆแล้วรถตัวนี้มันค่อนข้างที่จะซุ้มล้อค่อนข้างที่จะห่างใช่ไหม
ครับ
ถ้าโหลด feedback ก็จะดีขึ้นครับผม
ได้ใช้ส่งได้ใช้ด้วย
มีคันเร่งไฟฟ้าด้วย
มีคันเร่งไฟฟ้า ECUSHOP นะฮะ
จริงๆแล้วตัวนี้เป็นเครื่องอะไร
ปรับ 14 ระดับ
1.9 หรือ 3,000
เป็น 3.0
โอ้โหถ้า
3.0 เลย
3.0 นะครับ ถ้ายิ่งใส่คันเร่งไฟฟ้าไปด้วยนะ
ครับ
จี๊ดแน่นอน
<laughs> แน่นอนแน่นอนใช่
รถนะก็ใส่อยู่ ตัวนี้ก็เป็นตัว ECU ปรับได้ 14 ระดับ
ครับ ครับ
ครับผมจบหล่อ
จบเลยนะได้ลองใช้ด้วยแล้วก็อัตราตอบสนอง 14 ระดับ ECUSHOP คันเร่งไฟฟ้าตัวนี้นะจะลองใช้ดูนะครับ
ก็ฝากFC ไว้ด้วยครับ ใครอยากจบแบบนี้
ฝากไว้ด้วย
มาได้เลยนะการันตี
ต้องน้ากมล
ครับผม
น้ากมลการันตีเลย
ก็ขอบคุณเซลล์อันด้วย
ได้ครับขอบคุณครับนะขอบคุณครับ
ครับผมครับผมครับผม
สวัสดีครับ ก็เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม ก็อีกหลายๆรายการอีกหลายๆรายละเอียดที่อยากนำเสนอในช่องนี้ก็ไม่ว่าท่านที่รับชมอยู่จะเห็นใน Facebook หรือว่าใน YouTube นะครับ ถ้าใน Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าใน YouTube ฝากกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ โอเค วันนี้ขออนุญาตนำรถไปส่งลูกค้าก่อนครับ สวัสดีครับ